ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพบพระ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดตาก ขอสรุปผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ภายใต้การบริหารงานของนายหาญกล้า คณะใน ครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพบพระ จังหวัดตาก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพบพระ มีบุคลากรทั้งสิ้น 19 คน 1. ข้าราชการครูจำนวน 2 คน 2. นักวิชาการศึกษาจำนวน 1 คน 3. เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีจำนวน 1 คน 4. เจ้าพนักงานพัสดุจำนวน 1 คน 5. ครูอาสาสมัครพื้นที่ปกติจำนวน 1 คน 6. ครูศูนย์การเรียนรู้ตำบลจำนวน 5 คน 7. ครูศูนย์การเรียนรู้ชุมชนจำนวน 2 คน 8. ครูผู้สอนคนพิการจำนวน 1 คน 9. ครูอาสาสมัครพื้นที่สูงจำนวน 4 คน และบรรณารักษ์จำนวน 1 คน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพบพระ มีศูนย์การเรียนรู้ตำบลจำนวน 5 แห่ง และมีศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงจำนวน 3 แห่ง มีการจัดส่งเสริมการเรียนรู้ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพบพระ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 มีการดำเนินงานดังนี้ การจัดการส่งเสริมการเรียนรู้ 1. การส่งเสริมการรู้หนังสือ มีการจัดการศึกษาสำหรับผู้ไม่รู้หนังสือ และผู้ลืมหนังสือ เป้าหมายจำนวน 7 คน จำนวนผู้จบหลักสูตรจำนวน 35 คน 2. การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพบพระ จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานประจำปีการศึกษา 2566 มีจำนวนนักศึกษาทั้งสิ้น 974 คน แยกเป็น ภาคเรียนที่ 2 ประจำปีพุทธศักราช 2565 จำนวน 456 คน ภาคเรียนที่ 1 ประจำปีพุทธศักราช 2566 จำนวน 518 คน และศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพบพระ ได้ดำเนินการตามนโยบายและจุดเน้นของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนทั้งหมด 10 โครงการ เป้าหมาย 990 คน มีผู้เข้าร่วมโครงการทั้งสิ้น 990 คน 3. การจัดการศึกษาต่อเนื่อง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพบพระ จัดกิจกรรมต่อเนื่อง ภายใต้ยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาศักยภาพคนให้มีคุณภาพ โดยศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพบพระ ได้ดำเนินการดังนี้ การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพบพระ ได้จัดกิจกรรมดังนี้ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน 1 อำเภอ 1 อาชีพ จำนวน 2 หลักสูตร เป้าหมาย 11 คน มีผู้จบหลักสูตรจำนวน 22 คน สามารถนำไปต่อยอดอาชีพเดิม 11 คน สร้างรายได้เสริมจำนวน 5 คน และประกอบอาชีพใหม่จำนวน 5 คน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ จำนวน 12 หลักสูตร เป้าหมาย 22 คน มีผู้จบหลักสูตรจำนวน 55 คน สามารถนำไปต่อยอดอาชีพเดิม 26 คน สร้างรายได้เสริม 57 คน ประกอบอาชีพใหม่ 16 คน เพิ่มโอกาสในการเรียนรู้ 33 คน และเพื่อพัฒนาตนเองและครอบครัว 5 คน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบกลุ่มสนใจ จำนวน 35 หลักสูตร เป้าหมาย 200 คน มีผู้จบหลักสูตร 218 คน สามารถนำไปต่อยอดอาชีพเดิม 27 คน สร้างรายได้เสริม 124 คน ประกอบอาชีพใหม่ 9 คน และเพิ่มโอกาสในการเรียนรู้ 58 คน การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพบพระ ดำเนินการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมทักษะชีวิตด้านต่างๆ ได้แก่ โครงการสุขภาวะทางเพศ เสริมสร้างคุณภาพชีวิต โครงการส่งเสริมสุขภาพและการออกกำลังกายของผู้สูงอายุ และโครงการการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต รู้พิษรู้ภัยห่างไกลยาเสพติด เป้าหมาย 31 คน มีผู้จบหลักสูตร 44 คน สามารถนำไปต่อยอดอาชีพเดิม 9 คน สร้างรายได้เสริม 3 คน ประกอบอาชีพใหม่ 3 คน เพิ่มโอกาสในการเรียนรู้ 12 คน และเพื่อพัฒนาตนเองและครอบครัว 16 คน การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาชุมชนและสังคม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพบพระ จัดกิจกรรมเกี่ยวกับการจัดกระบวนการเรียนรู้เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาชุมชนได้แก่ โครงการเพิ่มประสิทธิภาพระบบบริหารจัดการขยะมูลฝอย โดยการมีส่วนร่วมแบบบูรณาการ และโครงการจัดการขยะชุมชน น่าอยู่บ้านน่ามอง โดยการมีส่วนร่วมแบบบูรณาการ เป้าหมาย 23 คน มีผู้จบหลักสูตร 32 คน สามารถนำไปต่อยอดอาชีพเดิม 6 คน สร้างรายได้เสริม 3 คน เพิ่มโอกาสในการเรียนรู้ 12 คน และเพื่อพัฒนาตนเองและครอบครัว 11 คน การจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพบพระ จัดกิจกรรมเกี่ยวกับกระบวนการจัดการเรียนรู้ เพื่อแก้ไขปัญหา และพัฒนาสังคม โดยใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการจัดความรู้ ได้แก่ โครงการเกษตรผสมผสานเพื่อการยังชีพ และโครงการการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป้าหมาย 19 คน มีผู้จบหลักสูตร 31 คน สามารถนำไปต่อยอดอาชีพเดิม 6 คน สร้างรายได้เสริม 2 คน เพิ่มโอกาสในการเรียนรู้ 13 คน และเพื่อพัฒนาตนเองและครอบครัว 10 คน 4. การศึกษาตามอัธยาศัย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพบพระ ได้ดำเนินการตามแผนและคำรับรองปฏิบัติราชการ โดยร่วมกับห้องสมุดประชาชนอำเภอพบพระ ศูนย์การเรียนรู้ตำบล และแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ในชุมชน จัดเป็นกิจกรรมส่งเสริมการอ่านดังนี้ 1. โครงการบ้านหนังสือชุมชน 2. โครงการห้องสมุดชาวตลาด 3. โครงการหนังสือหมุนเวียนสู่ศูนย์การเรียนรู้ตำบล 4. โครงการวันเด็กแห่งชาติ 5. โครงการ 2 เมษา รักการอ่าน 6. กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน นักเรียนศูนย์การเรียนรู้ชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง 7. กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ เป้าหมาย 3,300 คน มีผู้จบหลักสูตร 14,651 คน 5. การจัดการศึกษาบนพื้นที่สูง ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพบพระ ดำเนินการจัดกิจกรรมตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริดังนี้ 1. โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน 2. โครงการพัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวงพบพระ 3. โครงการทุนการศึกษาเด็กภาวะยากลำบากในเขตพื้นที่สูงภาคเหนือ 4. โครงการสร้างป่าสร้างรายได้ ตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี 5. โครงการส่งเสริมและพัฒนาทักษะการอ่าน พูดภาษาไทย เพื่อการสื่อสารสำหรับผู้ใหญ่บนพื้นที่สูง 6. โครงการส่งเสริมและพัฒนาการพูด อ่าน เขียน ภาษาไทย 7. โครงการส่งเสริมพัฒนาเด็กปฐมวัยทริปเปิลพี 9. โครงการสนับสนุนเสื้อผ้าและอุปกรณ์การเรียนสำหรับเด็กและเยาวชนที่อาศัยในถิ่นทุรกันดาร ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 6. งานอื่นตามนโยบายและภารกิจเร่งด่วน ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมดังนี้ 1. โครงการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพการค้าขาย เป้าหมาย 15 คน มีผู้จบหลักสูตร 15 คน สามารถนำความรู้ที่ได้รับ เพื่อเพิ่มโอกาสในการเรียนรู้ 15 คน 2. โครงการจัดส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงสมรรถนะทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ เป้าหมาย 143 คน มีผู้จบหลักสูตร 147 คน สามารถนำไปต่อยอดอาชีพเดิม 15 คน สร้างรายได้เสริม 10 คน ประกอบอาชีพใหม่ 10 คน เพิ่มโอกาสในการเรียนรู้ 48 คน และพัฒนาตนเองและครอบครัว 62 คน 3. โครงการผู้สูงอายุสุขใจ สูงวัยอย่างมีคุณภาพ ชราอย่างมีคุณค่า เป้าหมาย 143 คน มีผู้จบหลักสูตร 147 คน สามารถนำความรู้เพื่อเพิ่มโอกาสในการเรียนรู้ 147 คน 4. โครงการดิจิทัลชุมชนเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน เป้าหมาย 6 คน มีผู้จบหลักสูตร 60 คน สามารถนำความรู้เพื่อเพิ่มโอกาสในการเรียนรู้ 20 คน และการพัฒนาตนเองและครอบครัว 40 คน 5. กิจกรรมสร้างการรับรู้แก่ประชาชน เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก 26 มิถุนายน ประจำปีพุทธศักราช 2566 เป้าหมาย 100 คน มีผู้เข้าร่วมกิจกรรม 104 คน 7. การมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพบพระ ได้ร่วมสร้างความเข้าใจ การจัดการเรียนรู้และแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ และการจัดทำ MOU เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการจัดกิจกรรมต่างๆ ร่วมกับภาคีเครือข่ายในอำเภอพบพระ 8. ผลงานและรางวัลภาคภูมิใจ 1. คุณครูพรทิพย์ ทองสูบ และคุณครูพิจิตา แสงมณี ได้รับรางวัลครูดีเด่นระดับภาค ในงานสัมมนาเพื่อพัฒนางานวิชาการ สกร. ในเขตภาคเหนือ ประจำปีพุทธศักราช 2566 2. ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพบพระ ได้รับรางวัลสถานศึกษาต้นแบบ ส่งเสริมการเรียนรู้ด้านการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ในระดับกลุ่มสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัด กลุ่ม 5 ขุนศึก 3. คุณครูพรทิพย์ ทองสูบ ครู สศช. บ้านผากระเจ้อ ได้รับรางวัล กศน. ดีเด่นระดับประเทศ ประจำปีพุทธศักราช 2565 4. นักเรียนและคุณครู สศช บ้านผากระเจ้อ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพบพระ ได้รับรางวัล ชนะเลิศวาดภาพระบายสีอนุบาล รางวัลชนะเลิศวาดภาพระบายสี ป.1 ถึง ป.3 รางวัลชนะเลิศโครงงานคุณธรรม ในการประกวดแข่งขันกิจกรรมทักษะวิชาการนักเรียน สชช ตามโครงการ กพด จังหวัดเชียงใหม่ ในปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพบพระ ได้เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนตามนโยบายจุดเน้นการดำเนินงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับประชาชน กลุ่มเป้าหมาย และสร้างสรรค์สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพบพระ การปรับเปลี่ยนของสังคมในยุคปัจจุบันต่อไป ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพบพระ ขอจบสรุปผลการดำเนินงานประจำปีพุทธศักราช 2566 ขอบคุณค่ะ